โอ้ทำอะไรลูก หืม หืมมาทำอะไรลูก หาแม่เร็วๆ หาแม่มา มันทำอะไร มาลูกมา มา นี่มาดูพ่อขุดอะไรเนี่ยฮะ
อ้าวรูหาย
มาดูพ่อขุดอะไร นี่พ่อขุดอะไรเนี่ย ขุดอะไรพ่อ หืม
ขุดกระปู
โอ้ แล้วมันออกไปล่ะหนีล่ะ
ยัง
มาลูกมา นี่มาดูพ่อนี่ มาดูพ่อทำอะไร มาเร็วๆ จ้าลูก หืม มีไหมนั่นน่ะ มีไหม อื้อหือจะได้กินไหมวันนี้ ทุกคน
เดี๋ยวต้อง stop ไว้ก่อน
ทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้กินไหมวันเนี้ย
เสียมมันน้อยเนาะ
ไม่ มาลูกมา มานี่มาลูกมา ไปไหนลูก หืม ไปไหนคะ คนสวยไปไหนคะ
แม่ stop ไว้ก่อนตัว stop ยัง
สวยที่สุดเลย หนูสวยที่สุดเลยเนี่ย
stop ยังอ๋อยัง
ไม่ก็ถ่ายนี่ถ่ายแมวอะไรไป พ่อ เขาว่ามันหนีแล้วแหละ เขาว่ามันหนีแล้วบ่ได้กินดอกนั่นนะ ไปหาหน่อไม้กินเถอะมาแรงนะ
ยังเพราะว่ายังไม่หนีหรอก
หืม
ยัง
มาลุ้นกันนะคะทุกคน จะมีไหม จะมีอะไรให้เราบ้างไหม มันหนีแล้วขุดปานนี้นะบางงานกระถืออันนั้นมันแล้วนะ มันหนีแล้วบ่เอาอันเหรอ ไม่ ไม่ หนูไม่มาช่วยพ่อเลยลูก มาเร็วๆลูก รอนะคะทุกคนรอ
ดินมันแก่นไง ดินมันแก่นเลยหลุมมันลึก เอ้ยเสียมันน้อย
ไม่มีแล้วมันมาลึกขนาดนั้นหรอกพ่อ
หืมเนี่ย
เหรอ
อืม
มีไหมนั่นน่ะ
มี
มีเหรอ มีไหม
มี
มีค่อยๆนะ มีก็ค่อยๆนะพ่อ
อืม
มีอะไรมันก็มีแต่รูนั่นแหละ มันจะมีอะไรล่ะ โอ้ย
มี
มีเหรอ มีเหรอ
อืม นี่แต่ว่าเสียมมันน้อย เสียมเขามันน้อยไง เนี่ย
ไหน
นี่ไง มันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย